ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ไปได้กล่าวถ้อยแถลงที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติกันนะครับท่านนายกก็ไปพบคนไทยในสหรัฐชี้แจงสถานการณ์ของประเทศย้ำสองปีแก้ปัญหาความขัดแย้งจนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศมากขึ้นพร้อมกับเร่งปฏิรูปประเทศทุกด้านเพื่อให้ประเทศก้าวหน้าและมั่นคงติดตามได้จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพบคนไทยในสหรัฐตัวแทนสมาคมในนครนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียง
วันนี้คนไทยที่มาเนี่ย
ในโอกาสเดินทางมาร่วมการประชุม
มีความ
สมัชชาสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก
รักความอบ
ได้กล่าวขอบคุณที่มาให้กำลังใจและชี้แจงถึง
นะครับทั้งแพทย์พยาบาลนักธุรกิจ
แต่พระองค์มันนี่ไม่ใช่สองบรรทัดนี่
การทำงานตลอดสองปีว่า รัฐบาลเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง
พระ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 สวมมหาราชคือทรงกู้ชาติเมื่อวันนี้เท่านั้นปีพศเท่านี้จบแล้วนี่คือพระนเรศวร
การใช้มาตราสี่สิบสี่เพื่อบูรณาการแก้ปัญหาที่มีอยู่เพราะการทำงานติดขัดหลายเรื่อง
แล้วจะทำอยู่ ก็ประเทศเราทั้งหมดนะครับ
ไม่ได้ใช้เพื่อกลั่นแกล้งใคร
มาทุกคนเลยนะ
นอกจากนี้รัฐบาล
คืออนาคตเราไม่รู้หรอก
ต้องปฏิรูปประเทศทุกด้าน
ไหนเล่าว่าท่านเสียสละอะไรมาบ้าง
วางมาตรการและออกกฎหมายหลายฉบับ
แล้วจะรักสถาบันกันไหมก็ไม่หรอกครับเพราะวันนี้
กำหนดยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเพื่อวางรากฐานให้ประเทศเกิดความมั่นคง
สถาบันท่านก็พระชนมายุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ท่านต้องนึกถึงครับวันนี้ท่านพระ
พร้อมย้ำว่าเมื่อเข้ามาบริหารประเทศแล้วออกไป
พระชนอยู่เก้าสิบแล้วทั้งสองพระองค์แปดสิบเก้าสิบ
โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะกลายเป็นว่าเข้ามาแล้วเสียของ
ไม่คิดหรอกว่าท่านรอคอยอะไร การที่ท่านมาพบผมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะเรื่องในประเทศเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือวันนี้สถานการณ์ภายในประเทศก็สงบสงบนะ สงบ ถือว่าถือว่าดีนะ แล้วก็ เราก็สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ส่วนใหญ่เขาไม่เดือดร้อนหรอกคนทั้งหกสิบเจ็ดสิบล้านเขาเดือดร้อนกับผมที่ไหนล่ะ มาตราสี่สิบสี่กฎอัยการศึกเขามีไว้สำหรับ ให้บังคับผู้ร้ายนะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ใช่ผู้ร้ายก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นประเทศไทยก้าวหน้านะครับอย่างมั่นคงมั่นคงยั่งยืนเนี่ยเราต้องมีการปฏิรูปประเทศไงเพราะฉะนั้นที่เรียกว่าการส่วนใหญ่จะเสียมากกว่าดีนะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
เพราะเขาจะฟ้องนี่ฟ้องโน่นผมก็เปิดเพราะมันเบอร์โทรศัพท์ที่
รัฐบาลยังแก้ปัญหาเร่งด่วนอาทิ ปัญหาผู้ลี้ภัยค้ามนุษย์จนถึงขณะนี้ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศมากขึ้น
แต่เขาเห็นผลงานที่ผมทำวันนี้เขาพอใจ แต่เขาบอกเขาพูดอย่างอื่นไม่ได้ เพราะมันติดด้วยคำว่าโลกประชาธิปไตยไงเขาพูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับเขาจะมาชมชื่นชมผมมากมายไม่ได้แต่เขาเห็นในผลงานของเรา นะสองวันที่ผ่านมาก็พบกับคุณแดเนียล รัสเซลก็รู้อยู่รู้จักอยู่เขาก็ชื่นชมกับผมว่าขอบคุณประเทศไทยนะที่ท่านมาครั้งเนี้ย ขอขอบคุณประเทศไทยสามเรื่องหนึ่งคือเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องลี้ภัยเมื่อกี้ที่ผมว่าแล้วมาประชุมกับเขาเพราะเป็นเรื่องของประธานาธิบดีโอบามา มาตรการทั้งโลกวันนี้เดือดร้อนหมด แล้วไม่มีประเทศไหนอาเซียนที่เชิญเข้ามาก็เชิญผมมาเพราะผมมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาสองปีที่ผ่านมาผมให้ประชุม สามสี่ ประเทศของเรา
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับสภาธุรกิจเพื่อความเข้าใจระหว่างประเทศหรือ บี ซี ไอ ยู ย้ำถึงความน่าลงทุนของไทยที่เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญทางเศรษฐกิจของอาเซียนซึ่งภาคเอกชนสหรัฐสามารถใช้จุดแข็งของประเทศไทยทำให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อธุรกิจและต่อภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ Metropolitan Museum of Art ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงในนครนิวยอร์ก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน